เอาให้ที่ไหนมันเล็ก
อันนี้ไปไลฟ์สดข้างนอก YouTube นี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราโฆษณาได้ใช่ไหมเพื่อน
อืม
นี่นี่นี่เอาเอาใส่ เดี๋ยวเอากล่องนั้นมา
ของอะไร
กล่องกล่องนั้นบน
ดังสถานสะเทือนหวั่นไหว
เอากล่องอะไรพี่โอ๊ตพูดมา
เอ้ยถุงอ่ะถุงข้างบนขวาน่ะถุงเออ
ไม่ยอมพูด
สวัสดีครับ สวัสดีคนดูหนึ่งคนเลยนะครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งคนดูนะคะ
ทักทายคุยได้นะครับทุกคน คอมเมนต์คุยกันมาได้นะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมคงเตรียมของไปถ่ายทำอยู่นะครับ
ไปไหนอะเข็มขัด
อยู่ไหนไม่รู้แล้ว
อ๋อ
จำไม่ได้วะ
เดี๋ยวเราหาไม่เจอนะ
นั่นแหละ
แต่มันเป็นที่บ้านไม่ใช่เหรอ
ใช่
เอาถุงให้เนี่ยนะ
สวัสดีคุณอิสระด้วยนะครับ <coughs> คุณอิสระชัยชนะ โอเค
ไม่ต้องเรียกนามสกุล ขอร้อง
ทำไมคุณมันไม่ดีเลย
ดีดีมากดีที่สุดในโลก
อิสระชัยชนะนี่เป็นญาติกับธิดาพรชัยชนะไหมฮะ
เป็นญาติเดียวกันครับธิดาพรชัยชนะ
ไปเขารับยาก
โอ้
อะไร อะไร
เอาผ้าขาวม้าไปไหม
อะไรวะ
ผ้าขาวม้าไปไหม
เป็นอะไรเมื่อกี้เอออะไร
ผ้าขาวม้าไปไหม
มันสะดุ้งอะไรทำไม
สวัสดีครับนั่นแหละ
บ้าหรือเปล่า
นั่นแหละคืออะไร
เอาไป เอาไป นั่นแหละ เอาคุยกับเล็กอ๋อ
น่ะผ้าขาวม้า
สวัสดีสี่คนดูด้วยนะครับ มาแล้วครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
น้องกำลังขัด
เดี๋ยวเลยมา ผมจะมีอะไรจะบอกนะทุกคน แชร์เยอะๆ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่ง
แล้วถ้าเขา
แชร์ให้เยอะก่อน เดี๋ยวผมจะบอก ถ้าไม่เยอะผมไม่บอก
แล้วถ้าเขาไม่แชร์อะ
ไม่แชร์ผมเสียใจ สวัสดีครับคุณอิสระ
แฟนคลับเธอเยอะ เดี๋ยวคุณที่ดาพรไปดูด้วยดีกว่า
สักพักนึงนะครับ กำลังเตรียมของอยู่
เพจอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ไป YouTube
YouTube
อ้าวเหรอ
ไม่รู้เนาะว่าเรามี YouTube
ใช่ไหม
รู้แต่ว่ามี
เขาไม่รู้
ไม่ติดตามหรอเรียนครอบเสร็จหรือยัง
ใช่ไหมครับ สวัสดีครับคุณอิสระ
ทำเสร็จยัง
พี่โอ๊ตครบยัง
แทมเสร็จยัง
อะไร
ทำเสร็จแล้ว
พี่เสร็จละ ครบละ
เสร็จแล้วก็ไปเลย ไม่ลืมอะไรใช่ไหม
ไม่ ไม่ละ เอาแพมถือแป๊บ
คืออะไร
ถือแป๊บ
อาร์ เอ็กซ์ แอล ไม่มีรถ
ถือแป๊บ อะไร
สวัสดีฮะหน้าสดนะฮะ
เสื้อคิดใหม่ผมต้องใช้ไหมอ๋อไม่ใช่ มีอยู่ฝั่งนู้นนั่นแหละ
ขอตั้งไว้หน่อยนะฮะ ทำทรงผมอะไรดีทุกคน
สี่คนไม่มีพี่ พี่อัง พี่เล็ก พี่จ๋าไหม
<laughs> สวัสดีพี่อังพี่อเล็กพี่จ๋าพี่ปุ๊ก
ไม่ใช่
เอาของผมเข้าไปด้วยไหมล่ะไอ้เวทฮะ
ห้าคนแล้ว
ของแพมด้วย สวัสดีนะคะน้องแพม สวัสดียามเช้าจ้าทุกคน
สวัสดีผู้ติดตามทั้งสามแสนห้าหมื่นคนหรือยัง
สวัสดีนะคะสวัสดีสวัสดี
โอ้ห้าคนแล้วเบย
สวัสดียังไงก็ไม่หมดนะคะทุกคน ช่วยกันแชร์เร็วๆนะ พี่โอ๊ตจะบอกความจริงแล้วนะคะ พี่โอ๊ตมีเรื่องจะเฉลยแล้วนะคะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าซักว่าหนึ่งห้า เหรอ มี ห้า เอ็กซ์ แอล ผมเอากลับไปซักพี่นะสองสามตัวเอง
ทาลิปก่อน
สองตัว
โอ้
คนดูต้องอย่างต่ำคือห้าสิบคนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะว่ามีอะไรเกิดขึ้น
ชิบหายละ
อุ้ยสี่สิบแปดคนดูแล้ว
จริง ไม่ใช่อันนี้สี่แปดวิแพม
<laughs> อยากรู้แล้วว่าพี่โอ๊ตจะเฉลยอะไรอ่ะทุกคน
ไม่บอกหรอก
เร็ว
มีเก้าคนแล้ว
ๆ ว้าว
เฮ้ย
ว้าว
อยู่ๆก็เด้งมาเก้าคนเลย
นั่นไงล่ะ โอ๊ย ติดผม
ครบหมดแล้วเนาะ
อืม
เตรียมตัวเลยนะครับ
มีสีปากแล้วจ้ะ
ห้าสิบคนนะห้าสิบคนดูเดี๋ยวผมจะบอกว่ามีอะไรเกิดขึ้น
อุ้ยเก้าย่างสิบแล้วจ้า อ่ะ
กาแฟกูไม่ได้กินแล้วกูวะ
น่าสงสารสุดยอดเลยแพมไลท์ทีเดียวเหลือแปดละ
พี่โอ๊ตมาเลยมาคุยกับแฟนคลับเลย สวัสดีคุณอิสระนะคะสวัสดีคุณเล็กนะคะ
เราฟัง เหลืออะไรครับ โอ้โหหาไฟเลย
สวัสดีครับ ทุกคน
ขอเวลาอีกสิบนาทีนี่จะถึงแล้ว เริ่มปวดหัวแล้ว ใส่นี่ดีกว่าไม่ได้ใส่สีดำนานละ
พี่อังอยู่ไหน
นี่มีสีลิปแล้วเป็นไงคะ
ล้างเข้าน้ำหรือเปล่า
มีสีลิปแล้วเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับคนดูถึงห้าสิบคนนะครับผมมีเรื่องจะบอกนะเตรียมตัวนะครับ ถ้าไม่ถึงผมไม่บอก
หายไปทีละคนทีละคน
จริงผมบอกเลยคนดูไม่ไม่บอกไม่ถึงไม่บอก
ทุกคนถ้าอยากรู้ก็ช่วยกันแชร์เร็ว
งอน
หนูก็อยากรู้นะเนี่ย ตอนนี้หนูยังไม่รู้ว่าพี่โอ๊ตจะเฉลยความจริงอะไร พี่โอ๊ตอย่าบอกนะว่าพี่โอ๊ตเป็น
วายบอก
<laughs> ทุกคนอยากรู้ไหม โอ้ เสียง
แต่แพมอย่าทำเสียงง่วงได้คนดู
โอ้ยไม่ใช่จู่ๆมันขาดไปเอง
แต่แพมพูดแบบให้มีพลังอย่างนี้ไม่ต้องพูดแบบเสียงสูง
อ้าวโดน
ทำทรงผมอะไรดีอะทุกคนคะ
รอบแรกที่ขายกาแฟนี่เจ็ดชั่วโมง
ทำทรงผมอะไรดีคะทุกคน ทำทรงผมอะไรดีพี่ฟุก
ทำแล้วนะครับ
นี่เหรอ
คิดอะไรดีไหมครับซ่อมมอไซค์ไปคันหนึ่งอ่ะ
ทำไมอะ
มันไม่พอ
ไม่พอนั่งเหรอ อ๋อ
ของเยอะ
เดี๋ยวพี่เล็กเดี๋ยวพี่เล็กก็ขับไป
เดี๋ยวก็เอาไปเดี๋ยวก็เอาไป
นั่นไง เดี๋ยวกลัวไป สวัสดีนะครับทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ พี่โอ๊ตมานั่งกับน้องซีน้องเหงานะ ว้าย สวัสดีคนดูแปดคนอยากดูอยากรู้ว่าพี่โอ๊ตเฉลยความจริงใช่ไหม
เอานี้เอานี้ออกก่อนเอามาตั้ง เอามาตั้ง
อยากรู้ว่าพี่โอ๊ตจะเฉลยอะไร
จะยกของละ
โอเค
โอเคอึ๊บ
ยกของเสร็จแล้วบอกนะ เดี๋ยวน้องจะยกของน้องไปทับ
โอ้มันล้วงเราหมดน้องเนี่ยเอาเออแล้วของคนอื่นยับ
ไม่ใช่ ก็พี่ฟุกบอกว่าให้น้องเอาใส่สุดท้าย เดี๋ยวของพี่ฟุกกับของกองมันใส่ไม่ได้
พูดแล้วพูดแล้วตายตาย
อะไรก็ใส่ร้ายน้องนะ เราจะทำหน้าเป็นสีอะไรดี
โยนไลฟ์เลยให้ไอแพมเอาของมันขึ้นรถเลยครับ
ระหว่างสี พีช สีชมพู
คุยกับลุงโอ๊ตกันเลยนะครับ
ลุงโอ๊ตนะคะ ลุงโอ๊ต
ไปน้องแพม
ลุงโอ๊ต
คนดูนะครับขอให้ถึงนะครับห้าสิบคนนะครับ
เจ็ดคนละ
ถึงห้าสิบคนดูผมมีเรื่องจะบอกโอเคไหมฝากไลค์กดแชร์เยอะสุดอะผมบอกเลย
ผมจะลาออกเลยเหรอ
มีทางพูดอะไรออกมาฟุกกินข้าวกันหรือยังครับคุณดูทุกคน อยู่จังหวัดอะไรทักมาคุยกันได้นะครับพิมพ์มาพิมพ์มาได้นะครับทุกคน จะได้รู้ว่าใครอยู่จังหวัดไหนอะไรยังไงเนาะ
พี่โอ๊ตลองมาเช็คอีกทีหนึ่งไหมน้องน้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ อะไรนะ บทพี่อยู่เนี่ย ไอไอไอ
โอ้โหท่ามัน แมว
แมววัด ดูครับดู
อ่ะอ่านของพี่ก็ได้ของพี่ชัวร์ดี
ดูแมววัด ดูดูแมวซน
รูปลูกเอาไปหรือยัง
อ่าเป็นไง เอาไปแล้ว
ไม้กวาดเอาขึ้นรถหรือยัง
เอาขึ้นแล้ว
อะไรเนี่ยป้ายเหรอ
อืมไปชื่อ
ป้ายเอาขึ้นรถยัง
ขึ้นแล้ว
ใส่หรือยัง
ใส่แล้ว
ชุดตำรวจ
ใส่แล้ว
หมวกตำรวจ
ใส่แล้ว
ป้ายตำรวจ
ใส่ใส่แล้ว
อะไรคนกวาดถนน
สวัสดีทั้งสี่คนนะครับไม่ชุดพี่เฉย
พร้อมแล้วเนาะ
กล้อง
แพมพร้อมแล้ว
กล้องมาแล้ว
พี่แพมฟังผมไหม
พี่แฟม
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
โอเคพร้อมทุกคนแล้วเนาะ
แล้ว หมวกยางหมวกฟาง
หมวกฟางเดี๋ยวต้องไปซื้อ
อ๋อเดี๋ยวเราไปซื้อโอเคยังไม่ได้ละ
พี่เล็กพร้อมแล้วเนาะ พร้อมแล้วเราจะแจ้งทุกคนให้ทราบแล้วนะ
กล่องของขวัญได้ยัง
ไอ้เหี้ยมึงไม่ขยับเลยกูเชื่อมึง กู
เรียบร้อยแล้วนะ
กล่องของขวัญขึ้นรถหรือยัง
โมโหชิบหาย กูไม่ต้องกินละ
เงินทั้งหมดเอกสารเอาขึ้นรถหรือยัง
คือละ
สร้อยเอาขึ้นรถหรือยัง เฮ้ยวายกับแก้วเอาขึ้นรถหรือยัง
อันป้าย
ว่าแก้วอยู่นี่ ไม่เอาไป
อ๋อโอเคเอ๊ะ วายกับแก้วเรามุ้งมิ้งกันที่ร้านคาราโอเกะไม่ใช่เหรอก็คือนี่เหรอ
อืม
เราจะมาเช็ดสระ
เราเช็ดเช็ดที่นี่
อ๋อ
ใครดูก่อนออกมา
สวัสดีครับทุกคน
โอเค แล้วก็น้ำหอมก็คือน้ำหอมเราเหรอหรือว่าซื้อ
ของแพรมาซื้อ
อ๋อแล้วก็
น้ำหอมที่บ้าน
ยางวางยาได้ละโอเคครบ
โอเค
ได้ละ
เริ่มเลย
ผมไม่ได้ไม่ได้กินแหละกาแฟกูเนี่ย ไม่เป็นไรช่างมัน
ดีนะเนี่ยเราไม่สั่งชาเขียวเลย
โคตรโมโหตอนเนี้ย
อ่ะพี่โอ๊ต
สั่งเป็นตั้งแต่แปดโมงครึ่งอ่ะตั้งแต่แปดโมงสี่สิบเนี่ย
เอาของขึ้นรถแล้วนะจ๊ะ ของขึ้นรถแล้ว
เพิ่งหายไปไหนกันนะครับทุกคน สามแสนกว่าคนแล้วทำไมคนดูอยู่เหลือแค่สองคนอ่ะ
พี่อ่านแล้วหนึ่งไอแพงหนึ่ง
ทำไมคนดูเหลือแค่สองคนอ่ะ
เราทำงานอยู่ เรื่องพี่เล้งชื่ออีกเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องอะไรนะ
นะ คนติดตามต้องสามแสนกว่าคนนะครับ
นี่รองเท้าใครวะ
คนดูสี่คนนี่ผม
หอยแพม
น้อยใจนะผมบอกเลย
อยู่
เรื่องชู้นี่มีที่ไหนบ้างนะ
เออ เออ
สูงขึ้นห้าเซน
ไอถุงเท้าพี่อยู่ไหนนะฟุกเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมเห็นอยู่แถวนั้น
แทนพี่ขอได้ไหมล่ะ
ใส่ได้เหรอพี่
ใส่ได้ครับ
โค้ดเรื่องชู้นี่มีที่ไหนบ้างนะ ฉากแรกคือออฟฟิศเลยนี่อ๋อข้างในเล่นอยู่ข้างนอก
ออฟฟิศนอกบ้านมีเหรอ
ตรงไหนข้างทาง
ที่ผมกับอังคุยกัน
เออ
ใช่แล้วก็ ข้างถนนที่เล็กกับแพม
ไม่น่าเขามีกันฮะ
อยู่ที่แบบอันนี้อะไรนะ
ไม่นะเขา
ผมเอาไปแล้ว
ไม่นะ
ใช่
สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีเจ็ดคนแล้วครับมาแล้วมาแล้วเริ่มขึ้นละเริ่มขึ้นนะห้ามลงนะนะ
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
เริ่มขึ้นนะห้ามลงนะ
แต่แพมนี่คือซื้อมาจากไหนเนี่ย
ซื้อมาจากตลาด มีไซส์
สามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับทุกคน
ถ้าไปจะซื้อให้
อืมไซส์ใหญ่ๆนะ
แต่เหมือนจะเล็กกว่าเท้าพี่นิดนึงอ่ะ
ก็ใส่พอดีนะมันใหญ่ดีหัวมันใหญ่ สอดเข้าไปได้ แต่ไม่ยาว ใส่ม้วนอยู่
อยู่จังหวัดไหนกันบ้างครับ
น้องอิจฉาพี่โอ๊ตน้องใส่รองเท้าพี่โอ๊ตไงน้องก็เลยซื้อมาซะเลย
สวัสดีครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับ
วันนี้เราแต่งตัว
ไอ้จ้า เอ่อ
ไอ้ยอ
ผมลืม ผมลืม แอล วี
ไปแผ่นเลยไปแผ่นเลย
เข็มขัดสีดำอยู่ที่ผมอะ อยู่ในกางเกงผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเปลี่ยนก็ได้คุณเล็ก
ครับขึ้นรถกันเลยจ้า
พี่ตำรวจไว้ใช่ไหม
ไหน สีดำอยู่ไหนนะ
สีดำอยู่ที่กางเกงผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันก็ได้
เออแค่นี้ก่อนนะครับ
ว่าผมใส่ไป
พี่โอ๊ตเอาป้ายใส่ในกล่องเหรอ